มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป ทุกความเคลื่อนไหวจากใจของอ้ายแคน
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับการปฏิบัติตนในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ภายหลังจากมีตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นหากประชาชนมีความจำเป็นต้องเดินทางก็ยังสามารถเดินทางได้ตามปกตินะครับแต่ว่าต้องดูแลตนเองแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเช่นการเว้นระยะห่างการสวมหน้ากากอนามัยและก็หากเดินทางข้ามพื้นที่หรือมาจากพื้นที่เสี่ยงขอให้ติดตามประกาศของแต่ละจังหวัดอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อการปฏิบัติตนที่ถูกต้องพร้อมขอความร่วมมืออสม.ได้ช่วยติดตามสอบถามว่ามีผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงหรือไม่หากมีควรให้คำแนะนำและก็ให้การดูแลอย่างเต็มที่ครับขณะเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดและก็คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดควรติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างใกล้ชิดและก็ควรมีมาตรการเฝ้าระวังแบบเชิงรุกเช่นในพื้นที่กรุงเทพมหานครเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เพิ่มมาตรการตรวจสถานบันเทิงและก็ร้านอาหารอย่างเข้มงวดในช่วงนี้นะครับโดยขอให้ประชาชนที่จะไปใช้บริการระมัดระวังตนเองด้วยทั้งนี้ขอความร่วมมือประชาชนปฏิบัติตามมาตรการในพื้นที่นั้นๆครับหากมีปัจจัยเสี่ยงให้รีบไปตรวจที่โรงพยาบาลใกล้บ้านหรือในพื้นที่ทันทีนะครับ วันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ